สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gentle nnp นะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเติ้ลนะคะ ซึ่งวันนี้เติ้ลนะจะมาแชร์ประสบการณ์การลดความอ้วน จาก 55-56 นะคะ จนถึงตอนนี้ก็คือหนักประมาณ 47 ซึ่งบอกก่อนนะคะว่ามันยังไม่ใช่น้ำหนักที่เติ้ลต้องการค่ะ เติ้ลต้องการหนักเหลือประมาณ 42 แต่ทีเนี้ยช่วงเนี้ยมันอยู่ในยุคที่เราต้องอยู่กับบ้าน เติ้ลก็เลยรู้สึกว่าอยากทำคลิปขึ้นมาแชร์เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่กับบ้านเนี่ยจะได้ทำวิธีนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ พอระหว่างรอเปิดเทอมเนี่ยเปิดเทอมไปทุกคนจะได้หุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีการลดน้ำหนักของเติ้ลอาจจะไม่ใช่วิธีการที่มันถูกต้องตามสุขลักษณะอนามัยนะคะ แต่ว่าเติ้ลทำแล้วมันได้ผลแล้วมันก็ไม่ได้โยโย่นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังว่าเติ้ลทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนว่าชีวิตมีช่วงอ้วนช่วงผอมช่วงอ้วนช่วงผอมมาเยอะมากนะคะ ช่วงที่ผอมที่สุดน่าจะเป็นช่วงตอนมัธยมปลายขึ้นม.4 ตอนนั้นก็คือแบบพยายามลดความอ้วนนะคะ ก็หนักเหลือประมาณ 38 39 แต่พอเรื่อยๆมานะคะ เข้ามหาลัยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 47 48 มาตลอดค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้พอใจเลย ก็พยายามจะลดมาตลอด แต่ว่าไม่รู้พยายามยังไงค่ะ พอพยายามลดใช่ปะจาก 47 48 ในวันนั้นที่พยายามจะลดอ่ะ มันขึ้นไปถึง 55 56 อ่ะทุกคน ซึ่งมันแบบเยอะมาก คืออ้วนมาก อ้วนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่ะ นั่นก็คือน้ำหนักที่น้อยที่สุดก็คือ 38 แล้วก็มากสุดก็คือ 56 ส่วนสูงนะคะ ก็คือ มันเคยสูง 153 แต่ว่าเหมือนแบบไปฝังเข็มมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็สูงขึ้นมาเป็น 155 ซึ่งอันนี้งงมาก เดี๋ยวยังไงจะมาแถลงการเรื่องนี้อีกทีนึงค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนที่1นะคะ ก็คือการลดคาร์บ การลดคาร์บในที่นี้ไม่ใช่การตัดคาร์บนะทุกคน คือทุกคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยแบบไม่กินแป้งเลย ไม่ใช่ค่ะ คือถ้าร่างกายเราอะที่มันแบบกินแป้งมาตลอดแล้ววันหนึ่งเราสวิตช์ไปไม่กินแป้งเลย แต่เนี้ยร่างกายเรามันจะกักเก็บมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการลดคาร์บก็คือยังกินคาร์บอยู่แต่อยู่ในปริมาณที่จำกัดนะคะ ซึ่งช่วงแรกๆเติ้ลขอแนะนำให้เป็นการกินคาร์บจากผัก การกินคาร์บจาก คาร์บเชิงซ้อน เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าฟักทอง เพราะฉะนั้นอ่ะมื้อเช้ากับมื้อเย็นอ่ะเติ้ลอ่ะจะตัดคาร์บไอ้ส่วนของพวกนี้ออกไปเลย แล้วก็จะกินเป็นคาร์บจากฟักทองหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ในช่วงตอนกลางวันค่ะ ส่วนตอนเย็นก็จะเลี่ยงคาร์บไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์อาหารให้ดูว่าในแต่ละวันนะคะ ในมื้อเที่ยงเนี่ยเติ้ลกินอะไรบ้าง ต่อมานะคะก็คือการกินโปรตีนค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราลดความอ้วนแต่ว่าเราอดอาหารหรือว่าเราตัดโปรตีนออกไปเนี่ย ส่วนของน้ำหนักที่มันลดลงไปทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเสียกล้ามเนื้อไปแน่นอน หรือว่าเสียน้ำไปแน่นอน สิ่งที่หายไปมันไม่ใช่ไขมันค่ะ เพราะฉะนั้นเรายังต้องกินโปรตีนอยู่ ซึ่งโปรตีนที่เติ้ลแนะนำในช่วงของการลดความอ้วนก็คือ เอาง่ายๆค่ะ เอาน้ำหนักตัวของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เทียบกับจำนวนโปรตีนเลย เช่นเพื่อนๆหนัก 50 โปรตีนที่เพื่อนๆควรจะกินต่อวันก็คือ 50 กรัมนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลดน้ำหนักหรือว่ามีการออกกำลังกายอาจจะต้องการโปรตีนมากกว่านั้น ซึ่งโปรตีนที่เติ้ลเสริมเข้าไปนั่นก็คือเวย์โปรตีนค่ะ เติ้ลจะกินเวย์โปรตีนเนี่ยหลังที่เติ้ลออกกำลังกายภายใน 30 นาที เพื่อจะให้มันเนี่ยรีบเข้าไปบูสต์ซ่อมแซมในส่วนของกล้ามเนื้อค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์นะคะว่าเมนูโปรตีนของเติ้ลมีอะไรบ้างบอกก่อนนะคะว่าร่างกายของเพื่อนๆที่ทุกคนอ้วนกัน บางทีมันไม่ได้มาจากการอ้วน เพราะว่าเพื่อนๆกินโปรตีนเยอะหรือว่าเพื่อนๆกินไขมันเยอะ แต่ส่วนใหญ่ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเอง เช่นเติ้ลนะคะ เพิ่งมาบรรลุว่าจริงๆแล้วตัวเองอะอ้วน เพราะว่าเติ้ลกินของหวานมากจนเกินไป ซึ่งร่างกายเติ้ลมีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้เติ้ลต้องตัดของหวาน เช่น ชานมไข่มุก เค้ก คุกกี้ หรือว่าแม้กระทั่งบิงซูอะไรพวกนี้ค่ะ จริงๆแล้วส่วนของหวานทั้งหลายเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราอ้วน เพราะฉะนั้นช่วงที่เพื่อนๆลดความอ้วนอ่ะตัดมันไปเลยค่ะ อย่าไปคิดว่าแบบโอ๊ยถ้าไม่มีมันชีวิตฉันจะอยู่ไม่ได้ คือมันอยู่ได้ทุกคน เติ้ลเป็นคนที่ติดของหวานมากกินชานมไข่มุกทุกวัน วันหนึ่งเติ้ลยังตัดมันได้ โดยที่จริงๆตอนแรกๆเติ้ลอาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้ชานมไข่มุกโดยการหลอกตัวเองก่อน ก็คือการใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หรือว่าการลองทำชานมไข่มุกเองนั่นเองค่ะคือการทำ IF หรือว่า intermittent fasting อันเนี้ยเติ้ลรู้ว่าหลายๆคนคงรู้เยอะมาก แต่ว่าทุกคนยังไม่รู้หลักการของมันจริงๆว่ามันคืออะไร มันคือการที่ทำให้ร่างกายเราช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันไม่มีอะไรตกถึงท้อง มันได้ดึงไขมันเก่าๆที่มันสะสมตามร่างกายเราแกออกมาใช้งานใช่ไหม ซึ่งเวลาเหล่านั้นแกไม่ควรจะกินอะไรเลย นอกจากแบบชาเขียว กาแฟดำ หรือว่าน้ำเปล่า ซึ่งขอแนะนำเป็นน้ำเปล่าจะดีที่สุดซึ่งเติ้ลจะทำ IF มาเริ่มเมนูแรกที่ตอนกินก็คือตอนเวลาประมาณ 11 โมงหรือว่าเที่ยงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นช่วงเวลาที่เติ้ลตื่นขึ้นมาหลัง 8 โมงถึง 11 โมง จะเป็นเวลาที่เติ้ลออกกำลังกาย เพราะว่ามันจะได้แบบยิ่งช่วยให้เราได้เบิร์นไขมันมากยิ่งขึ้น ตอนแรกๆมันจะไม่มีแรงออกกำลังกายเลยทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรใช่ปะ แต่หลังจากร่างกายปรับตัวได้การทำ intermittent fasting มันช่วยเยอะมากๆๆๆแล้วเราก็จะอยู่กับมันได้อย่างสบายมากจริงๆ ต่อมาก็คือขั้นตอนการออกกำลังกายใช่ไหมเพื่อนๆ คือจะบอกว่า ช่วงที่เติ้ลไม่ลดความอ้วนอะเติ้ลชอบออกกำลังกายมากนะ ชอบแบบไปวิ่ง ชอบไปยิม ชอบโยคะ ชอบต่อยมวย คือชอบ boxing ชอบทุกอย่าง แต่ว่าพอในอยู่ช่วงที่เราลดความอ้วนอะทุกคน คือมันออกกำลังกายไม่ได้เว้ย แบบมันไม่รู้เป็นอะไร คือมันจะยิ่งโหยแบบโหยมากกว่าเดิม คือยิ่งออกยิ่งแบบ ร่างกายฉันต้องกินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการออกกำลังกายที่เติ้ลทำอะก็จะเป็นการวิ่งตอนเช้าแทน ซึ่งช่วงนั้นนะมันจะเป็นช่วงที่แบบเราเบาสมองยังไม่ต้องใช้พลังงานทำอะไรใช่ไหมเหมือนเพิ่งตื่น แล้วก็ทำให้ร่างกายเรามันได้ refresh แบบตื่นตัว เติ้ลก็จะวิ่งประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเป็นการวิ่งเหยาะๆนะคะ วิ่งสลับเดินไม่ได้วิ่งแบบจะเป็นจะตายเอาแรงอะไรขนาดนั้น ก็คือวิ่งเหยาะๆ ซึ่งเติ้ลทำอย่างนี้มาตลอด 2 เดือน ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายใดๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆถามว่า เฮ้ย เราจะยังไงต่อ จะลดต่อไหม จะทำยังไงต่อ ซึ่งบอกไปแล้วว่าน้ำหนักตอนนี้มันยังไม่ใช่น้ำหนักที่เติ้ลต้องการใช่ไหม ซึ่งเติ้ลก็จะลดต่อ ก็อาจจะทำวิธีเดิมต่อไป เพราะว่ามันก็ยังลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ เติ้ลไม่รู้ว่าวิธีการลดความอ้วนของเติ้ลมันถูกหรือว่าผิด แต่ว่าถ้าใครอยากมาแชร์ประสบการณ์การลดความอ้วน หรือมาสร้างแรงบันดาลใจให้กันก็คอมเมนต์มาได้ หรือว่าอยากปรึกษาเรื่องการลดความอ้วน อยากมาเป็นเพื่อนในการลดความอ้วนด้วยกันก็ทักมาใน direct message ใน IG ได้นะคะ ก็ยินดีตอบ หรือว่าเราอาจจะมีเติ้ลมีแผนว่าอยากจะตั้งกลุ่มไลน์อ่ะ เพื่อเป็นการแบบว่าสร้างกลุ่มรวมตัวคนลดความอ้วนที่อยู่บ้านด้วยกันนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ออกมา ทำอะไรเพื่อตัวเองกันบ้างเนาะก็ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ติชมได้นะคะ นี่เป็นคลิปแรกก็ตั้งใจมาแชร์ประสบการณ์มากๆ ขอบคุณค่ะ แล้วก่อนไปขอบอกก่อนว่าการลดความอ้วนหรือว่าการผอมอ่ะ มันไม่ใช่เป็นการกำหนดความสวยของทุกคนนะ ทุกคนสามารถ เรียกได้ว่าสวยในแบบของตัวเองได้ แต่โดยความที่เติ้ลอ่ะไม่ได้ชอบตัวเองในหุ่นแบบนี้ เติ้ลอยากหุ่นที่ดีกว่านี้ เติ้ลก็เลยเลือกที่จะลดความอ้วน ส่วนใครที่แบบว่าพอใจในรูปร่างของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ส่องกระจกหรือว่า ชอบพอในรูปร่างของตัวเองอยู่แล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องลดความอ้วนนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังคงที่ต้องกินอาหารมีประโยชน์ แล้วก็กินอาหารดีๆเพื่อร่างกายของตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่อย่างอื่นเลยทุกคน มันคือร่างกายของทุกคนเอง เพราะฉะนั้นหันมากินอาหารสุขภาพ แล้วก็กินอะไรที่มันดีต่อร่างกายตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ เราก็ยังกินเพื่อเสริมความสุขได้ แต่ว่าลดมันหน่อยอย่าให้มันมาทำลายร่างกายตัวเองนะคะ บ๊ายบาย ลดความอ้วนกัน